สบายดีพี่น้องเฮ็ดอีหยังน้องลูกสาวข่อย
จนเที่ยงจนเพลแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับข้าว
จนเพลจะเป็นเพลน่ะเฮ็ดหยังนี่
สบายดี
ขัวหยังผัดหยัง
ขัวผักบุ้งพี่น้องเอ้ยผักบุ้งเก็บเอานี่นี่
ผักบุ้งเป็นลายแล้วบ่เนี่ยนี่ฮะ
เออเด้ ยอดมีแต่ยอดงามๆข่อย
เออ บ่ได้เด็ดมาพังไว้อยู่เฮือนนี่เนาะผักบุ้งอันนี้ข่อยอยากได้เด้อ
อยากได้บ่
บ่เน็บใส่แถวบ่น้องค่ะ
เออเน็บเอาไหมเน็บเอาไหม
เมื่อก็สิเด็ดเอาเมื่อ ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งพี่น้อง
ผัดแต่ผักนี่แซ่บแต่ผัดผักนี่
มันน่ะนะ เบิ่ง
อันนี้ก็เพิ่นปิ้ง
ปิ้งชิ้นหมู
เนื้อหมูพี่น้อง
พอดีแหละอีแม่ ลูกมาก็เลยกินข้าวเลยพี่น้อง
ปิ้งเนื้อหมู
ผักบุ้งธรรมชาติอันนี้นะ
เอาผักบุ้งอันนี้มาโอ้ยจะเอามาพังไปก่อนผักบุ้งอัน
บุ้งธรรมชาติ
มันลามแถวนั้นก็ได้พอได้เป็ดจิกกิน ผักบุ้งอันนี้แล้วแซ่บ
แม่มอนเราลืมเปิดไฟพี่น้อง เปิดไฟ
ผักบุ้งหวานๆเอาเนาะข้อยบ่มักผักบุ้งอันนี้แซ่บ
ขัวผักบุ้งธรรมชาติเขาเอิ้นผักบุ้งหยังเนาะผักบุ้งอันนี้
ผักบุ้งแดง
มันมักเกิดตามมัน
ก้านแดง
ห้วยห้องคลองบึงดอกผักบุ้งอันนี้
เออเกิดตำหองตำห้วยดอก แล้วก็มีตัวขาวบ่มีนะผักอันตัวขาวๆเนาะก้านขาวเนาะ ก้านขาวก็คักเด้อ
มีแต่ก้านสีนี่
ก้านใหญ่ได้ผักบุ้งอันนี้คันปลูกคักๆนะ
แม่นจะบ่แม่
พอแล้วน้ำตาลเนี่ยพอดีใส่นะ เอาอันนี้ออกแม่น มันจะได้ใส่ไปหมด
สะอาดบ่ ใส่ตัวอื่น
เอาออกแบบนี้แหละ มันตั้งใส่นี่แล้วมันจัง
เขียนใส่แล้วเกลือเป็นนัวยันนางคิงเพิ่นลง
ตั้งหมด มันจังได้หมดกันยัดเข้าหัน
เห็ดกับข้าวกินแรง
สำบาย ถ้วยบ่วงก็มางมแบบอยู่นี่เอาไว้อยู่หันไก่พี่น้องเอ้ยไก่ดื้อ เบิ่งสะอ่นเพิ่นขัวผัดบง ผักบงอันนี้มันเกิดแบบนี้เลยเด้ฮะ ลามไปน้ำปลาหยอกปลาหยาเนี่ย โอ้ยสิถอนเนาะก็ สิเอามาเน็บอยู่เฮือนก่อนไม่แต่ผักบงแดงผักบงอันนี้ ป้าหกอะไรดินฮะ ต้นอ้อยก็ขึ้นเลย ดินตะเมฆหกแล้วทางกับบ่ได้จูดกับบ่ได้ ฝนตกคู่มือบ่แห้ง โอ้นี่สิมาโลกเอาอยู่นี่แล้วไปปลูก นี่เลยนี่ ลูกมันอยู่นี่มาปลูกอยู่เฮือนมันจะเบิ้นเน็บ โอ้ ไก่ก็ได้ ไก่แม่สาวเพิ่นไข่จักโตบ่เนาะ ไก่แม่สาวขอพอโตบักใหญ่สามโต ยังสามโตไก่แม่มอนนั่น กินอยากแล้วก็กินสันซัก บรรยากาศโอ้ก็ดีดินทะเมฆหกเลยเด้อบ่มีผู้ทางให้ละ บรรยากาศข้างนอก แดดแดดครึมครึม ครึมครึมแดดแดด ไปใส่กะขี้ข้าน โอ้รถนางอ่อนน้อยมาจอดอยู่นี่เนาะ เอาเขาบ่ได้เด้มันขี้ตม ทางเขาเฮือนเพิ่นน่ะมีแต่ขี้ตม อิเละเปะปะ ก็เลยเอาเขาบ่ได้ มาจอดอยู่นี่จอดเทือนเอื้อย สบายดีเด้อพี่น้อง กินข้าวเด้อข้าวน้ำกันเด้อ
ตามลองคือว่า
สาวอ้นเพิ่นปิ้งเนื้อหมู ผัดผักบุ้ง ลวกผักแม่มอนหมูอะ
แม่เอาสิไปนั่งเฮือนเจ้า
ใช่
ไปนั่งหัน มากินข้าวพี่น้องอีแม่เรากินปะหมูอีแม่นะ
เออแต่เช้าเนาะก็กินแล้วแต่เช้า
สบายดีเด้อจ้า
ตอนนี้มันบ่ายได้เลย
ข้าวเช้าค่อยบัดนี้
เขาเช้าเจ้าผัดบ่าย
ตัวข้าวเจ้าก็มีได้แม่เอาบ่ ตักข้าวเจ้าให้แม่
เอาข้าวเจ้ามาไปเอาสองบ่วงเด้อ
นางลุงเอ้ย ลุงไปใช้เอิ้นน้องมากินข้าวไว้
เอาสองบ่วง
สบายดีอีกรอบหนึ่งนะกินข้าว
มาเด้อมาเด้อถูกแรง
สวยอ่ะ
ใจถูกแรงใจ แม่มอนมาเด้อ ลูกๆหลานๆ
คิงจับไม่ถูกไหมนะคิงขีบพักนะ
นี่บ่ายโมงกินข้าวเที่ยงเช้า
ข้าวเช้า
เดี๋ยวกินข้าวเช้ากินข้าวเช้าเช้าอ้นเพิ่น เป็นบ่ายโมง
นั่ง
นึกมานั่งเพิ่น น้ำข้าวเพิ่น
ขวดผักบุ้งอันลูกครับ
กินเมื่อเด้อเขาตักมา
เอามาให้มาเฒ่า
เอาจอย
ตักให้
กินจากหา
บ่ได้จอยนะได้ว่าซั่นแม่
นี่ก็จักหลายโพดแล้วนี่เลย
อ๋อกินได้หลาย
ไม่ใช่ไปกินหลายแม่ว่าเอาสองบ่วง
สองบ่วงแล้วนะ
จักหลายประเดี๋ยวกินบ่เบิดเป็นขี้เงิน
งามเขาหอมมะลิได้เชิญ
โลเท่าไหร่
30
โล30ก่อน ง่ายมั้ยโล30เขาไทยไอ้เนาะโล30
เขาไทย กดไลค์หน่อยจ้ะ
บ่ได้เอา
กินผักหน่อยเด้อลูกเด้อ กินเนี่ยผักหน่อย แม่บริษัทเพชร
กินผักมีวิตามิน บ่งนี่แหละแห้งวิตามินค่ะ
ไปใช้ค่ะ
นั่งบ่สะดวก
ยังก็
นั่งบ่สะดวก
มันแหงนเด้
เออมันเอง
มึงลงไหนเห็ดไหนมั้ย
นั่งเฮียงเออคืนเขาเรียกให้เขากับของคืน
บ่
ต่างเงียง
มาให้สนุก มาให้สนุก
กินยก
แม่หัวเข่า เดี๋ยวเลย แงนอยู่บ่ โยกอีกแงนอีก
ไงเยอะสามเมืองนะ
อยู่ไปแนวนี้อยู่แงนไปแนวนี้
นู่นถูกขึ้นเออเออ นั่นทั้งพุ่นนู้นนี่ทางนู้น
หัวเข่าเด้อโยกแงน
นั่นแล้ว นั่งบ่น่ะ
เอา กันแงนอยู่จ้ะ ดินมันลม
เจ้ามังเล่น
ปนกันเลยนะคะเดี๋ยวเราใช้ได้
ปนกันเลย
ผักนี่ลูก กินผักลูก
แค่แล้วขอพักพักพักนะ คุณโลดครับแค่
ตักขีบกับปากโลดนะ
มันคือ19เลยมันเดือนเนี่ยเขาโรงเรียนเนี่ยป่ะ
อืม
วันที่1เดือน9เห็นป่ะ
เดือน8แล้วเลย
เดือน8ที่1เดือน9กับเขาโรงเรียนแหละ
อืม
วันที่เช้าหาก็ได้เตรียมเครื่องเลยนะ
อีกบ่นาน
มัน10กว่ามื้อนะ
อืม
อืม
10กว่ามื้อเขาโรงเรียนแหละ
เตรียมเครื่องบิ๊กซอปึ้มนะ กระเป๋าใส่อันเก่าไปก่อนนะลูกเด้อ
แฟนเก่าคนแหละ
อืม
ซื้อกูปีกูปี
มันยังดีว่าขาด
คอยนั่นกระเป๋าอันเก่านั่นใส่จนเท่าออกโรงเรียน
เออทิ้ง สักให้น้องให้เด้อพัดให้น้องให้เด้อ
อืมอืม
เอามาให้เออเห็ดให้เด้อ เกือบผ้าใบเจ้าก็มีเกือบซุปเจ้าก็มี
ครบทุกอย่างแล้วน่าจะปึ้มกับ ตุ่มบิ๊กมีหมดแล้ว ปึ้มก็ยัง
ยัง ซื้อแต่ปึ้มมาแหละ เขาก็มีอะเบ็ดก็มีอะ เสื้อขาวนี่นุ่งอันเก่าไปก่อนบ่ลูก
คอย
ฮะ
นุ่งอันเก่าสินกับนุ่งอันเก่า2 ปีนุ่งอันเก่าคอย เขาโรงเรียนที่มันสิเปื้อนมันต้องสิได้เปื้อนเนี่ย
กระโปรงนุ่งอันเก่าไปก่อนเนาะปีนี้เนาะ
มันก็ยังใหม่อยู่
ปีหน้าจะซื้อใหม่เนาะ ขึ้นห้อง
คือลูกก็เจ้าหันโอ้ย
ใหม่ทุกปีจ้ะ
ดำไม่คือปีดำปื้อเลยส่ง เสือขาวคอยบ่แล้วคนลงเครื่องมันเปื้อนไป
เหมือนเก่านั่นแหละ
แค่เด็กหน่อย
เดี๋ยวแม่จะซื้อเตารีดมาใหม่เตารีดแล้วนั้นเสียเลยแม่เออ เตารีดมารีดเอา
อยู่ในเรือนก็เสีย
ยังเถื่อ
เตารีด
เธอคือพันตาเห็นอยู่นะ
สีบัวได้ มันเสียแล้วเตารีดนะ
ในตู้ไม่ใช่นอเขาเห็นเนี่ย
รีดเสื้อขาวไว้ให้
เสียดอกเรื่องนี้ดอกไม่ไปไหน
อาหารหมดแล้ว
ทั่วเพื่อนเลยแม่
หลักสูง
งามจ้ะแม่มือนี่
อืม
นะคะเบิ่น
แต่งแล้วนี่เด้อ
เรียบร้อยละเอียดขนาดนี้
คู่มือเด้อ แป้งผ้ารถของสำอางมัน
ถ้าแป้งยังเหรอ
ถุงนะสาวค่ะ
แป้งอะไรบ่แป้งโพดนะบ่
เทมองเพิ่นอันนี้
เทลงพื้นมันเลยอันนั้น
เป็นกระลัด
มันเป็นซอง
มีซองในถุงเอาเด็ก ทาโรดใส่โรด แต่งแล้วนี่อ่ะ
อืม
งาม
มาข้างนอกก็ใส่แน่เสือแขนยาว
นี่อ่ะ
นี่ดำ
อืม
มักใส่แขนสั้น ไปข้างนอกขี่รถออกข้างนอกซบแขนยาวเด้อ ไม่เพื่อนอย่างถอด
หอดเอาไปจับ อืมหอดแล้ว
เป็นเขา น่าเอียงอีแม่
นี่ล่ะ
กินมาหลาย
ไอ้ทิ้งกิน อ้าวคลิปนี้ก็แม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ให้ช่อง
เอามา
แม่มอนพากินมาเที่ยวด้วยจ้าโอเคบาย